เอาละครับคุณผู้ชมครับวิดีโอนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเอารถหรูชนกับรถกระบะ <laughs> มาดูดิว่ามันจะเป็นยังไงวะวันนี้ผมมีรถหรูนะครับท่านผู้ชมครับนี่ รถหรูรถหรูรถหรู คุ้นกันหรือเปล่าคุ้นกันหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้มันใส่ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเด้วันนี้นะครับผมเนี่ยเอาแม็กไหนดีวะท่านผู้ชมผมชอบแม็กสี two-tone อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเลือก แต่งองค์ทรงเครื่องกันนะสักหน่อยอุ้ยทรงเครื่องกันสักหน่อยนะครับผม มีสลูปเอ้ยสลูปด้วยนะครับผม สีเนี่ยมันจะแบบเอาเป็นสีหรูๆเลยแล้วกันนะครับผม วันนี้เอามาสัก 3-4 คันนะครับวันนี้ผมมี2รุ่นด้วยแหละประเด็นอ่ะ อันนี้เอาเป็นสีดำอ่ะดีแล้วนะครับผม รถแม่งสวยจริง โอ้โห โอ้โหสีแดงเลยภายในสีแดงเลยหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ คอนโซลหน้าเป็นสีเหลืองเลยนี่หวานเจี๊ยบโอ้โห หวานเจี๊ยบนี่โอ้โห หวานเจี๊ยบเลยหวานเจี๊ยบเลยอันนี้เป็นสีของแม็กนะครับโอ้โห โอ้โหแม่งสวยจริงว่ะโอ้โหหวานเจี๊ยบอ่ะท่านผู้ชม หลังคา เปลี่ยนสีได้โอ้โหหลังคาแบบสีขาวสักหน่อยก็ได้ไหม นี่ครับโอ้โห ขาวแบบขาวจั๊วเลย ผมมี2รุ่นละเอามาสัก2คันมา แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งผมมีตรงนี้ด้วย อันนี้เมื่อกี้มันจะเป็น4ประตูนะครับแต่ตัวนี้จะเป็น ตัวเหมือนจะเป็น2ประตูนะตัวนี้นะ2ประตูแม่งโคตรหรูอ่ะโอ้โหกี่ล้านมาเนี่ย มาเราไม่มีในชีวิตจริงผมล่อในเกมเลยแล้วกันนะ มา ผมเอาในเกมเลยแล้วกันนะ เอาเป็นสีแบบว่าสีจัดโอ้โหมันแดงเกินไปวะเนาะ โอ้โหแดงออกทองทองแม่งโคตรหรูเลยว่ะ เฮ้ยมันหรูจริงนะ โอ้โหดูด้วยโอ้แม่งโอ้โหสีอะไรก็หรูอ่ะท่านผู้ชม โอ้ โหสีอะไรก็หรูไปหมดเลยว่ะ เอาสีอะไรดีอ่ะ เอาสีนี้ไหม สีนี้แล้วกันเนาะ ภายในแบบ โอ้โห เบาะแดงนี้เบาะแดงนี่โอ้โหแม็ก โอ้โห แม่งโคตรหรูอ่ะเอาแม็กทองทองหน่อยดิ เฮ้ยหรูจัดเฮ้ย เงาวับเอามาอีก2คัน เอากระบะมา วิดีโอนี้ทำเล่นๆนะครับผม กระบะมา อันนี้กระบะคอกนะครับผม มา โอ้ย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  โอ้ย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 เอาเรื่องว่ะโห กี่ล้านวะเนี่ยจอดอยู่เนี่ย มา ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปลองชนดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองชนดูนะท่านผู้ชมนะ <laughs> ตามจริงกระแสมันตกไปแล้วแหละแต่อยากลองไงผมอยากลองไง ไอ้หลุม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 โอ้โหหลุมใหญ่ชิบหายเลย มาเดี๋ยวเอากระบะมาดิเอากระบะซิ่งมาดิ ผมจะใส่เต็มแรงนะผมจะใส่ทั่วเต็มแรงเลยนะ ผมจะใส่แบบเต็มแรงเลยนะคืออันนี้มันไม่ใช่ BeamNG นะมันเป็นฟาร์ม22นะถ้า BeamNG น่ะจะเห็นผลเลยนะผม จะเห็นผลเลยแหละมาเดี๋ยวไปส่งมันมีมันเติมสามารถเติมได้ปะ เติมของเติมอะไรได้ปะเติมไม่ได้หรอเติมได้แค่น้ำมันว่ะ เติมไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม เติมได้แค่น้ำมันนะครับมา ไม่สามารถเติมของอะไรได้นะไปแม่งรถเปล่าๆนี่แหละมา ย่อ ไหนดูดิว่ามันวันนี้จะเป็นไง มาไหนดูดิ <laughs> มาเดี๋ยวผมขอตั้งลำก่อนนะ ขออนุญาตตั้งลำนะขออนุญาตตั้งลำนะ มาอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงวะ ขออนุญาตนะขออนุญาตตั้งลำนะฮึบ3ขออนุญาตนะขออนุญาตตั้งลำนะ3 2 1เย้ โอ้โหทำไมมันไม่วิ่งเลยวะ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วใส่เลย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  อุ้ยฮะ ทำไมมันนิ่งจังอะ ฮะ ทำไมมันนิ่งเปียอะไรอะ ฮะ ทำไมอะ ทำไมมันนิ่งเปียเลยอะท่านผู้ชม ฮะ ทำไมอะ ฮะนิ่งเปียเลยอ่ะ เฮ้ยแต่ สีของจริงมันเป็นสียังไงวะเดี๋ยวผมไปดูสีของจริงก่อนนะตัดอ๋อข้างล่างเป็นสีดำท่านผู้ชมข้างล่างเป็นสีดำแบบนี้ไหม ข้างล่างเป็นสีดำข้างบนเป็นสีน้ำเงินอ่ะเดี๋ยวผมไปแต่งแป๊บนะ ข้างล่างเป็นสีดำข้างบนเป็นสีน้ำเงินเฮ้ยไอ้นี่มึงอะไรของมันวะเนี่ย นะท่านผู้ชมนี่ครับ เฮ้ยไปที่ BM เฮ้ย BM ข้างล่างเป็นสีดำนะ ข้างบนเป็นสีน้ำเงินอ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมไป แต่งแป๊บท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขายอันนี้ทิ้งเลยแล้วกัน ข้างล่างจะเป็นสีดำนะครับ ข้างบนเป็นสีน้ำเงินโอเคผมดูแล้วผมดูมาละท่านผู้ชม ผมดูมาละ ข้างล่างเป็นสีดำงั้นเหรอเอาติ๊กไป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  แล้วเปลี่ยนแม็กละ อ๋ออันนี้เป็นฟิล์มนะครับฟิล์มคือข้างหลังก็คือแบบว่าจะเป็นฟิล์มดำอ่ะท่านผู้ชม แม็กอันไหนวะแม็ก นี่ไง ข้างล่างจะเป็นสีดำนะข้างบนจะเป็นสีน้ำเงิน เอาเป็นแบบว่าเอาดำแบบนี้ดำเงาเนาะข้างบนจะเป็นสีเงินเงินนะครับผม เงินออกเงินเงินอ่ะท่านผู้ชม ออกแบบเงินเงินอ่ะไปทางเงินเลยอ่ะ เงินออกเทาอะไรประมาณเนี้ย ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้แบบประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้เอ้ยไม่ใช่อันนี้อันนี้ ไม่ใช่อันนี้อันนี้นี้นี้ อันนี้มันขาวไปเนาะมันต้องประมาณเนี้ย ประมาณนี้แหละเนาะท่านผู้ชม โอ้ยข้างในแบบข้างในสีแดงเลยนี่โอ้โหถึงส่องนานๆตาจะบอดเอ้ย คอนโทรลเป็นสีขาวโอ้โหโคตรสวย สวยจัดโอ้ยหรูจัดเลยเนาะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลูกพี่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่นะท่านผู้ชม เอาใหม่ใหม่เดี๋ยวปล่อยรถไปก่อนปล่อยรถไปก่อนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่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  โอ้ยผมอยากลองชนดูอ่ะมันจะเป็นยังไงอ่ะ ไปครับ โอ้ซิ่งเลยครับโอ้นี่ครับมันต้องสีแบบนี้ครับผม จอดตรงนี้เลยลูกพี่จอดตรงนี้เลย เฮ้ยเมื่อกี้มันชนแล้วมันนิ่งเปี้ยเลยอ่ะท่านผู้ชมทำไมมันนิ่งจังอ่ะ ไม่เกิดรอยไม่เกิดอะไรเลยนะ หรือว่าเรามาผิดเลนมาอ๋อมันต้องเอาเลนนี้นี่หว่าเอาเลนนี้ดีกว่าไฟสว่างดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีหนีหนีมันหนีมันหนีมันหนี ไอ้นี่หนีวะเฮ้ย ไอ้นี่มันหนีว่ะ มา อ๋อขออนุญาตจอดติดไฟแดงก่อนละกัน ขออนุญาตขับกระบะมานะ เฮ้ยหลบดี หลบดีพี่หลบดีแม่ผมกำลังจะชนเนี่ยพี่ มา โอ้โหหรูจัดเลยเนาะเราเห็นอย่างนี้คือหรูมากเลยเนาะ หรูมากเลยเนาะท่านผู้ชมนะอุ้ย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  มา เฮ้ยพี่ใจเย็น มา หลุมก็เยอะเยอะนะครับผม หลุมเยอะจัดเลย ไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็วใส่ เปี้ยงโอ้โห <laughs> ขี่กันแบบนี้เลยเหรอ ฮะ ลูกพี่ขี่กันแบบนี้เลยเหรอ ใจเย็นลูกพี่ <laughs> จูบท้ายกันเลยเหรอ ใช่เหรอแบบนี้เลยเหรอ แบบนี้เลยเหรอลูกพี่ โอ้โห ให้ตายเถอะ โอ้ว้าว โอ้ แบบนี้เลยเหรอ เอางี้พี่ ไหนๆพี่ก็ชนละ ผมให้พี่สะใจเลยลูกพี่ เดี๋ยวผมรอ2คันเลยพี่นะ ไหนๆพี่ก็ชนแล้วนะเอาคันนี้ไม่อุ้ยคันนี้แม่งเสียงอย่างหรูเลย คันนี้จะเป็น2ประตูนะคันนี้จะทั้งหรูทั้งซิ่งนะคันนี้ มาดิมาดิผมขอชนคืนหน่อยดิ ผมขอชนคืนหน่อยดิโอ้ยนี่มันแรงจังวะ โอ้แรงกว่ากระบะเมื่อกี้เยอะเลยอะ โอ้โคตรแรงเลยอะท่านผู้ชม มาดูดิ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  มาดูดิ ดูดิ ขออนุญาต ใส่มาเลย โอ้โหไม่มันแรงจังวะ อุ้ย โอ้โหแรงจัดเลยอ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรเลยนะแต่มันไม่ใช่ BMNG เนาะ มีถลอกสักนิดไหมเนี่ย โอ้โห เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเฮ้ยกระบะแบบว่ามันอันนี้เลยอ่ะเนาะ แต่ใช่เลยครับสีนี้เลยใช่เลยครับผม เฮ้ยพี่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไม่เห็นเราคนกำลังชนกันอยู่เนี่ยเฮ้ย ไปเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ใหม่ท่านผู้ชมรอบสุดท้ายนะท่านผู้ชมนะ รอบสุดท้ายนะ รอบสุดท้ายนะ เอาใหม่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  โอ้แต่โอ้โหกระบะไอ้รถลอยเมื่อกี้แบบซิ่งกว่ากระบะคันนี้เยอะเลยอะ ที่เราวิ่งมาเมื่อกี้นะ ปึ๊บเอาแล้วนะเอาแล้วนะ ไปอืด โอ้โอ้โห โอ้โหไปแล้วไปแล้ว ใส่ไปโอ้โหโดดหลุมครับ เอ้ย มุมมองนี้ดิมุมมองนี้ดิ เฮ้ยเบรกไม่ทันเบรกไม่ทันยอเป็ด ชิบหายแล้วเว้ย ชิบหายแล้ว <laughs> จูบกันแบบนี้เลย โอ้โหอย่าทำแบบนี้เลยแบบนี้เลย อย่าทำแบบนี้เลย โอ้โหโอเคครับคนดูครับอันนี้สนุกสนุกนะทำสนุกสนุกเล่นๆเฉยๆนะครับผม แม่พอดีมันมีมอดรถพอดีผมก็เลยเอามาจัดสักหน่อยนะครับผม มันมีมอดรถพอดีนะครับผม นะครับผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมสำหรับวิดีโอนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับผม โอ้โหมีรอยปะเนี่ย โอ้แต่อันนี้หรูจริงนะดูดิ โคตรสวยอ่ะหรูกว่าเบนซ์อีก หรูกว่าเบนซ์อีกนะหรูจริง นะครับผม ไปครับสวัสดีครับ